เอาแล้วนะครับผมวันนี้นะฮะเราได้ทำการแข่งขัน 1-1 ด้วยนะครับผม ซึ่งพี่ก็มาแล้ว <laughs> เจอกับน้องไลนอสนะครับผม น้องบอกจัดการให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้ว พี่ลุยเลย โอเค ตัวที่พี่จะใช้เล่นนะครับผม พี่คิดว่าพี่จะเล่นไอรินะ คิดว่ามันน่าจะ work นะ มุหลาดก็โกงดีนะ เอาตัวอะไรดีวะ แต่พี่เนี่ย พี่มั่นใจในฮีโร่ฟรีพี่นะฮะผม ซานิสครับ ต้องซานิสเท่านั้นฮะ เนี่ยเพราะมันมีล่มครับ เอาตีเร็ว ตีเร็วกะขี้10ใช้ขี้10ดีไหม โอเค ตีเร็วกับขี้10นี่แหละ ไป ลุย กดแล้วลุ้น โอ้โหแพนด้า ว่าแล้วต้องเจออะไรประมาณนี้นะครับ น้องไม่มีแรงเลยนะฮะ แล้วพี่อยู่ Diamond นะ ถ้าเกิดกูแพ้ขึ้นมานี่กูอายแน่นอนเลย เอาแล้ววะลุ้นๆกันไปนะผมเบาๆมือหน่อยนะครับผม ตื่นเต้นเหลือเกิน เราจะเล่นตัว basic basic แบบนี้นี่แหละฮะ พี่เป็นโรคบ้าเว้ย เล่นตัวอื่นไม่เก่งครับ ยกเว้นตัวฟรีนะฮะ เป็นอะไรที่แปลกประหลาดมากเลยนะ ของที่ต้องออกตอนแรก นี่ฮะ Spear of Longinus ละกันนะครับ น้องเขาจะใส่กูเลยปะวะ น้องเอา skill อะไรมา Execute นะครับ ฉะนั้นเลือดน้อยปุ๊บคือกูตายนะฮะ โหแรงเฮียครับผม แรงเฮียครับ บอกเลย บอกได้คำเดียวครับว่าบรรลัยแล้วเฮียไม่บรรลัยจังวะ ถ้ากูวิ่งรีบกลับบ้านเรารีบมาใหม่ทันไหม โอเคทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ โอ้ย จับจับรู้สึกว่าคีปมันจะตายง่ายมากเลยนะครับ ฮิวมันเกิดฝั่งไหนเนี่ย มา บับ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 เรียบร้อยครับผม วินไปแล้วยกหนึ่งเย้ยตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก โอ้ไม่เคยคิดว่าจะได้โดนหนึ่งหนึ่งกับคนอื่นแบบนี้มาก่อนเลย ขนลุกมากครับ แต่เราได้เปรียบไปแล้วยกหนึ่งนะฮะ เอาตีเร็วมาแทน น่าช่วยได้เยอะอยู่ พอครับพอครับ ใจเย็นๆฮะ โอ้ยทำไมมันตื่นเต้นงี้วะ มันไม่ได้เล่นเป็นทีมไง คือแพ้กูก็แพ้คนเดียวเลยนะครับ บันไลแล้วฮะ โอ้โหน้องว่าว น้องว่าวเชี่ย บอกคำเดียวว่าขนลุกสัตว์เลยเมื่อกี้ น้องแม่งว่าวเว้ย กูเลยรอดตายนะครับผม บับบับบับเรียบร้อยครับโอ้โหนี่น้องก็พลาดนะฮะ น้องไม่น่าพลาดเลย เสร็จพี่เลย พูดจริง ไม่น่าเข้ามาไดป้อมนะฮะ มีคนบอกว่าป้อมมันเบามากนะครับผม แต่กูดูมันก็ยังแรงอยู่นะ จะ ถอยก่อนฮะเอาน้องพลาดไปแล้ว น้องพลาดไปแล้วน้องพลาดไปแล้วน้องพลาดไปแล้ว เบาว่ะเชื่อละ แม่งเอ้ยอยากเอาป้อม ใจเย็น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  วิชากุหลาบโปรยปลายนะฮะ น้องเหมือนจะน้องจะเก็บหิวไปเมื่อกี้ น้องกิ้งไปแล้วด้วยน่าเอาเหลือเกิน ปัดอย่างเดียวครับผม เอาน้องเป็นไร น้องเป็นไร เอาไม่เป็นไรโอเคเอาใหม่เอาใหม่ตั้งติตั้งติตั้งติ บับบับ โอเค ป้อมต่อได้ป้อมต่อได้ฮะ ไฟหนึ่งน่าจะชนะละ โดดหวดอย่างเดียวนะครับผม มีอันติคือใส่อย่างเดียวเลย แป๊บนึงนะคูลดาวขาด 20% ออกเดอะเอกิตละกันนะครับ บับบับ โอเค เจ้าคูลดาวเฉยๆประเด็นอะ บับแจ๊ะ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  โอเค โอเค จึบ จึบจึบจึบ โจะโจะโจะ ไอ เอาฮิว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  โอเค เราได้ฮิวตลอดก็สบายนะครับผม แจ๊ะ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  แจ๊ะแจ๊ะ หิวหิวหิวแล้วความหิวฟับฟับไม่ถึง โอ้ shit นิดเดียวนิดเดียว บับบับ อุ้ย2 2 1กูตายแน่เลยเอ้ามี execute ครับผมโอ้ย รอดตาย รอดตาย โอ้ช็อตนี้รอดตายเพราะว่ามีนี้พูดผิดอะไรนะเนี่ย ไอโอมาตะเนี่ยเดซิเกิล นึกตั้งนาน มันเล่นยากอะเนี่ย1-1อ่ะอันนี้ขนาดเฮียเจอน้องแบบที่ธรรมดาธรรมดานะ น้องแบบยังไม่มีแรงเลยอ่ะพี่นี่โดนยับ น้องแม่งร้ายฮะยอมใจจริงๆ ปั๊บ ปั๊บ เกมเขาตีป้อม โอเคถอยถอยถอย รู้ว่าตอนนี้อันตรายมากครับ มาอ๋อมีอาร์มดีไหม เฟนเลอร์ทูธเลยก็ได้อะ นะ เล่งขู่เล่งขู่ ปั๊บเรียบร้อยอุ้ย ต่อได้ต่อได้ต่อได้ไปแล้วน้องครับพี่จบก่อนนะปั๊บปั๊บปั๊บเย้ ชนะแล้ว นานมากครับผม7 นาทีชิบเพงนึกว่ามันจะง่ายเนี่ยหารู้ว่าไม่นะครับผม ว่าไม่เลยนะครับ โอ้ย คนรู้ก็ซานิทำได้ครับผม น้องโหดมากนะฮะเดี๋ยวก็ไว้เจอกันในรอบต่อไปนะเดี๋ยวพี่ไม่ลบชื่อเก็บไว้เล่นด้วยกันได้นะฮะขอบคุณน้องไลนอสมากนะครับผม ขอบคุณจ้าวันนี้หนุกมาก